สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เนาะวันจะถึงวันคริสต์มาสก็มาทำของขวัญนะเพื่อนพอล่าไปช้อปปิ้งมา วันนี้ก็จะมาห่อของขวัญนะคะ ให้เพื่อนๆและก็ให้ครอบครัวนะคะ เพื่อนนะคะว่าพอล่ามีอะไรบ้างยังไม่ได้แกะกล่องยังไม่ได้ห่อเลยนะคะ ก็จะมาโชว์เพื่อนนะคะ ว่ามีอะไรพอล่าซื้อนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็จะมาห่อของขวัญนะคะนะคะ ก็จะของครอบครัวของเพื่อนๆนี่แหละเพื่อนนะคะ ไปช้อปปิ้งมาตอนนี้ก็เตรียมหมดเลยนะคะเตรียมทุกอย่างนะคะ ก็จะมีการ์ดนะคะการ์ดก็ซื้อเป็นกล่องเลยนะคะหลายเป็น หลายอันมากนะคะ แล้วก็จะมีที่ห่อของขวัญนะคะ กระดาษห่อของขวัญนะคะ แล้วก็จะมีของขวัญนะคะ ในถุงในกล่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เต็มเลยแล้วก็มีของเด็กนะคะ ของหลานของลูกของเพื่อนนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็จะห่อของขวัญนะคะ จกออกจากกระเป๋าก่อน <laughs> ซื้อแบบเป็นกล่องเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ไม่ต้องมาใส่กล่องแค่ ห่อของขวัญเฉยๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีอุปกรณ์มีนะคะมี อุปกรณ์มีกรรไกรมีสกอตเทปมีโบนะเพื่อน นะคะแล้วเราก็จะจัดการห่อเลยนะคะห่อเสร็จแล้วเป็นยังไงเข้ามาดูกันนะคะเพื่อนนะคะ สวยไหมคะ ของหลานของหลานนะคะ อันนี้ก็ เป็นของหลานค่ะนะคะของเด็ก อันนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่ค่ะนะคะวิสกี้ ง่ายไหมคะ <laughs> แป๊บเดียวได้ไปตั้งแล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆนะคะสไตล์พอลล่า การ์ดก็จะเป็นกล่องแพ็คแบบนี้นะแพ็คหนึ่งก็ประมาณมีประมาณโหลหนึ่งนะเพื่อนนะคะ มีซานตาคลอสนะคะ มีนางฟ้านะคะ ก็มีหลายๆรูปหลายๆแบบนะคะก็จะให้บ้านละรูปละแบบไม่ซ้ำกันนะคะเพื่อนนะคะ เยอะมากมายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย Merry Christmas นะคะ สวยงามมากเลย ค่ะเพื่อนตอนนี้พอล่าก็ห่อของขวัญเขียนการ์ดอวยพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่าเพื่อนนะคะของขวัญคริสต์มาสและก็ Happy New Year เนาะรวมกันเลยค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะในวันเดียวกันครบทุกอย่างเลยนะคะก็นี่แหละค่ะครอบครัวเล็กๆนะคะเพื่อนน้อยๆของขวัญก็ไม่เยอะนะเพื่อนนะนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
Merry Christmas เนาะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะเพื่อนพอล่าก็ทุกปีนะคะประจำนะคะก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะให้กับครอบครัวและก็เพื่อนๆนะคะในวัน Merry Christmas ของที่นี่นะคะเป็นธรรมเนียมของเขานะคะเพื่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะออกมาก็สวยงามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติดตามชมหวังว่าทุกคนคงมีความสุขความเจริญในวันคริสต์มาสนะแล้วก็ปีใหม่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะเพื่อนนะคะพอล่าก็เอาห่อเสร็จก็มาโชว์แบบนี้แหละค่ะนะคะเพื่อนนะคะ ก็ ก็จะจบคลิปแล้วก็ให้ฟังดนตรีนิดๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจของทุกคนเลยนะคะเพื่อนนะคะ